กราบสวัสดีค่ะนาวานค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะมณิกาได้เดินทางมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันของนาบะนาวานเนาะค่ะนาวานเพิ่นว่าเพิ่นฝันอีกแล้วค่ะ เรื่องเล่าวความฝันของนาวานเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะกะฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของนาวานค่ะฝันว่าจังไรนาวาน
ฝันว่าไอ้ผมยืนอยู่คอกหมูนะอันนี้มีผู้ชายใส่ใส่กางเกงสีดำแล้วก็โตมันก็ดำๆนั่นนะบ้านนี้แล้วก็ถือปลามาตัวหนึ่งถือมาขึ้นมาฮอดไอ้ฟากนั่นน่ะกกม่วงไปแต่ผมไม่ได้ทักไม่ได้ถามเพิ่นแนมเบิ่งซื่อๆบ้านนี้ผมก็ยืนเบิ่งอยู่โดนเติบเพิ่นก็ย่างขึ้นมาถ้าก็จะเป็นถ้าก็จะเป็นผีก็คือดำเบิด
ค่ะ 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 ดำเบิดโต
เออดำเบิด
เสื้อเพิ่นสีใด
เสื้อบ่ได้ใส่
เสื้อบ่ได้ใส่ดำเบิด
เออใส่กางเกงขาสั้นสีดำ
ค่ะ
อ้วนๆเตี้ยๆนะ
อ้วนๆเตี้ย
เอออ้วนคือคือพี่วันนะ
ๆค่ะ
<laughs> บ้านนี้ถือปลามาตัวหนึ่งแต่ว่าถ้านั้นก็ว่าจะตีเป็นเลขเลยเนาะ
ค่ะ
ตีเป็นเลขก็ผมว่าเอาเอาตีว่าเก้าเก้าห้าศูนย์บ่
เก้าห้าศูนย์
เออ
แต่จังไดคือว่าเก้าห้าศูนย์
เพราะว่าเก้าห้าศูนย์นี่มันหรือว่าเก้าแปดศูนย์ก็ได้เดี๋ยวเก้าแปดศูนย์ก็ได้เพราะว่าเป็นเก้าเออเก้าแปดศูนย์นี่
เพิ่นถือปลาบ่
เออถือปลาคอมาตัวหนึ่ง
ค่ะปลานี่ก็แปดอยู่แล้วเนาะลุงเนาะ
แม่นอยู่
ค่ะ
กับเมื่อนั้นก็พวกก็ว่าไอ้ไอ้ยังเก้าเก้าแปดหนึ่งนี่ละ
ค่ะ กันบ่ลุงบ่
เออกันก็ได้เพราะว่าไอ้เอาเอาคนอ่ะเพิ่นถือไอ้ปลามาตัวหนึ่ง
ปลานี่เป็นหนึ่ง
อ่าหรือเป็นแปดก็ได้เอาใส่ไปแค่เท่าสอง
เก้าแปดหนึ่งเก้าแปดศูนย์
อ่า นั่นละแล้วก็มามาเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าตีนเจ้าของนี่บาดนี่อีกข้างนี่ไหมมันเลือดมันออกเห็นเลือดเลยเห็นเลือดแดงๆเลยนะออกตรงนี้ว่า
ค่ะ ค่ะ ออกตรงนิ้ว
แม่นครับ
ได้เตะหยังบ่ในความฝัน
ปรากฏว่าได้เตะอยู่แต่ว่าเตะแต่ไอ้เตะนี่มันบ่เห็นหรอกมาเห็นไอ้ตอนตีนเจ้าของบาดแล้ว
เห็นเลือดออกบาดแล้ว
แม่นอยู่เลือดออกสดๆเลย
ค่ะ ฝันคืนนี้เนาะตัวนี้เนาะ
แม่นอยู่
ค่ะ
อันนี้ก็ ผมก็ไปเล่าให้หมู่ฟังว่า เพิ่นว่าโอ้ จะเป็นห้าศูนย์บ่ห้าศูนย์หรือศูนย์ห้าเนี่ยเพิ่นว่า
ค่ะ
แต่ผมก็ บ่ค่อยมามั่นใจเพิ่นได้แล้วก็เขาจะคือแล้วเพราะว่า เพราะมัน ถ้านั้นก็จะเป็นนี่ ห้าหนึ่งและห้าศูนย์ห้าหนึ่งแล้วเพราะว่าไอ้
ห้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
เอ่อเพราะว่าไอ้ตีนไอ้มันมีนิ้วหนึ่งมันบ่ล่ะ
ค่ะ
มันมันมันเป็นบาทนิ้วหนึ่ง
ค่ะห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
แม่นครับ
ศูนย์ห้ากลับบ่เอาบ่หรือให้เพิ่นตัดเอากลับเอา
เอาก็เล็ก เออเออให้มันตัดเอาบ่ต้องเขียนเยอะดอก
ค่ะ ให้เพิ่นตัดเอาเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ อายุของนาวานนี่ จักปี
มัน ห้าสิบเก้าย่างหกสิบปีหน้าละ
ห้าสิบเก้าย่างหกสิบเนาะ
แม่นครับ
ค่ะห้าสิบเก้าย่างหกสิบนาวานเคยฝันว่าตีนเจ้าของบาด
เออสองเทื่อ
ค่ะ
เทื่อเทื่อแรกก็ว่ามันเป็นนี่เป็นหนองอยู่นี่ก็บีบมาเป็นก้อนนะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้มาข้ามอีกสี่ห้ามืองวดหนึ่ง
ค่ะ
ก็มาฝันเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าตีนบาทอีกบัด
ค่ะ เคยเคยเคยฝันแต่ถือบ่เลือดออกบาดนี่
เอ๊ะแต่ว่าไอ้ มันฝันมางวดก่อนผมก็จำไม่ได้แต่มันมีจักเลขอหย่าง
เข้าบ่นะบ้าน
ก็ก็คิดว่าเข้าอยู่นะ
แต่ว่าจำบ่ได้
แม่น แต่ละเบิ่งงวดนี้ว่ามันตีนเจ้าของบาทอีกนะบาทนี้
ค่ะ
ก็ฝันมาสองเถื่อแล้ว
ค่ะ
ก็ว่า
แต่ว่างวดงวดก่อนคิดว่าเข้าแม่นบ่นะบ้าน
แม่นผมว่าคิดเข้าอยู่
ค่ะ
เพราะว่าตีอย่างนอไอ้ จะเป็นว่าเก้าศูนย์เก้าศูนย์อีหยังบูนี่นะเดี๋ยวนี้
ตอนนั้นบาดอยู่บนตีนเนาะว่าเป็นหูวงกลมเนาะ
เออเป็นภูวงกลมที่ว่าผมเล่า
ค่ะ
ให้ทางบ้านฟัง
ค่ะ
จักมัน ผมก็หลงไปแล้วมันมันข้ามมาหลายงวดแล้วนะ
ค่ะ แต่ว่า เป็นผู้ชายนั่นนาวานนั่นคิดว่าเป็นผีคักแม่นบ่
แม่นเป็นผีครับ
ค่ะ ถือปลาตัวหนึ่ง
ถือปลาตัวหนึ่งปลาสีขาว
ปลาสีขาวปลาคอสีขาว
แม่นเห็นเห็นแต่หัว
หัวปลา
แม่นเห็นแต่หัวปลาเขาถือมาเขามือเขา เขาเดินมาที่ถือข้องขวา
ค่ะ
ปลาน่ะ
ค่ะ
เดินมาแต่ผมไม่ได้ทักเพิ่นหรอกเพิ่นเดินขึ้นมาจากพุ่นละจากไอ้ หนะไอ้ธงจากสระพุ่นละเพิ่นเดินขึ้นมาผู้เดียว
ย่างขึ้นมาผู้เดียวก็บ่ได้ถามกัน
บ่บ่ได้ทักบ่ได้หยังก็แนมเห็นซื่อ
เพิ่นแนมนะว่าเขามาหานาว่านบ่
บ่บ่เพิ่นแนมมาตามทางเลย
เล็งมาเลย
แม่น
เลาะมาข้างบ้านนาว่านบ่
บ่เดินตามทางนะทางที่ว่านั้นขึ้นมานี่
ค่ะ
ตามทางจากโคกหมูจากสระพูนน่ะ ขึ้นมา
มันเป็นทีของนาว่านบ่
บ่บ่เป็นที่ของน้อง น้องเมีย
ค่ะ เป็นที่ของน้องเนาะ
เออ
ค่ะเลขของนาว่านนี่ก็คือ เก้าแปดศูนย์เก้าแปดหนึ่ง ตีจากตีนบาทเนาะ
แม่นเต
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งค่ะอายุของนาว่านนี่ก็ห้าสิบเก้าอย่างเข้าหกสิบเนาะนาว่านเนาะ
อ่าอ่า แม่นครับ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของนาว่านมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ก็ไม่แค่นี้แหละครับ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ ตัวเลขของนาวานเนาะค่ะ
<laughs>
ตัวเลขของนาวานค่ะเก้าแปดศูนย์ค่ะเก้าแปดหนึ่งเนาะค่ะ นาวานเพิ่นฝันเห็นผู้ชายเป็นผีเนาะค่ะ ผีผู้ชายเตี้ยๆดำๆค่ะบ่ใส่เสื้อหิวปลาตัวหนึ่งค่ะ เป็นผีผู้เฒ่าเนาะค่ะ เพิ่นตีใส่เก้าแปดศูนย์เก้าแปดหนึ่งค่ะ นาวานฝันว่าโป้ตีนค่ะ บาท เพิ่นกะตีเป็นห้าศูนย์ห้าหนึ่งเนาะค่ะ วันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำเนเด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาด แนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำด้วยด้วยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของหนาบ้านเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ